นี่ไม่กดมึงยัดมา บัสมึงขอถามความรู้สึกหน่อยครับพี่ โอ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ยโอ้ย โอ้ยเป็นไงครับพี่ใช้ยาสีฟันอะไร
ปามมาแล้วปาม ให้พี่ครับน้อง
เร็วเร็วเร็ว ขอคุณโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปาม โอ้ย
เอาดิเอาดิโอ้ยบาสมึงไม่กดกล้องเลยคุย
กดแล้วกดแล้วไม่ใช่เหรอ
มึงไม่ได้กด
อุ้ยเฮีย ปาม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กูฝาก คนเดียว
ไอ้นั่นเฮ้ยไอ้นั่นทำอะไรวะน่ะ
กูฝากความหวังไว้ที่มึง
เฮ้ย
มา
แล้วนะ
เฮ้ย
ไอ้ปามจะหลุดไอ้ปามจะหลุด
เพื่อน มันจะช็อตยังไงไอ้เหี้ย
ไอ้ปามจะไอ้ปามจะหลุดไอ้ปามจะหลุดเอ้า
กูทำไงอะเพื่อนมันไม่อ้าปากให้กู
อย่าเพิ่งเข้าป่ามันจะเข้าป่า ปามปามปาม
มองขึ้นฝั่งก่อนไหม